สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับ ไอ้หามาดูหนูคอนโดคลอดแล้ว เริ่มลืมตาแล้วครับผมอยู่ข้างในก็มีนะครับ มีประมาณ 6-7 ตัวนะครับ ที่เห็นนะครับ อยู่ด้านในนู่นก็มีนะครับ เข้าไปอยู่ในบ้านนู่นนะครับนะผม อันแยกคลอดเดี่ยวนะครับ แยกคลอดเดี่ยวนะครับผม ด้านบนก็มีอันนี้เป็นหนูแผงเผือกนะครับ แม่อยู่ด้านในลูกมี3ตัวนะครับผมนะครับ มี5ตัวตายไป2ตัวนะครับผมนะครับ แยกคลอดเดี่ยวนะครับ นู่นอยู่ข้างในนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ ผมทำบ้านให้เขาอยู่ แยกเดี่ยวนะครับ เวลาแม่ท้องก็จับมาแยกคลอดแม่เขานะครับ ในลูกเขาครับผมนะครับ เริ่มลืมตาแล้วนะครับผม นี่ให้อาหารไปนะครับมันกินนะครับ ไอ้เริ่มหัดกินน้ำแล้วครับนี่ตัวนี้เริ่มหัดกินน้ำแล้ว กินน้ำจากจุกน้ำแล้วนะครับผม ที่ฟาร์มจะประมาณ45วันผมถึงแยกนะครับเนี่ย นี่ออกมาละนี่1 2 3มี5นะครับข้ามมามี5นะครับ เขาจะไม่ตื่นคนนะครับนะผม เห็นมี5ตัวนะครับผม จะ ถ้าเป็นหนูป่าไม่ได้นะครับอันนี้หนูป่านี่จะพุ่งชนกรงเลยนะครับ อันนี้เป็นหนูเลี้ยงนะครับนะหนูฟาร์มนะครับ ก็จะไม่ค่อยกลัวนะครับผมนะครับ อันนี้รถวิ่งเสียงดังนะครับนะครับผม รถวิ่งเสียงดังเสียงดังเขาคลอดด้านนอกนะครับเขาไม่ได้คลอด อันนี้เขาคลอดตรงนี้เลยนะครับเขาไม่ได้คลอดด้านในในกระถางนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ เชื่องแล้ว ก็ไม่ตื่นคนนะครับนะผมนะ ไม่มีอะไรปิดเลยก็คลอดโล่งๆอย่างนี้เลยครับนะผม อันนี้คลอดโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ กำลังเริ่มหัดกินอาหารนะครับนะผม อีกประมาณสัก15วันก็น่าจะแยกออกจากแม่ละนะผมนะ เริ่มกินอาหารเป็นละนะผมนะ เริ่มก็คือว่าผมจะให้เขากิน หัดกินทั้งกินอาหารเป็นแล้วก็ ให้แม่เขา ให้อยู่กับแม่เขานะครับ ให้อยู่กับแม่เขาด้วยนะครับผมนะ ให้อยู่กับแม่แล้วก็กินนมแม่แล้วก็ หัดกินอาหารด้วยนะครับครับก็จะได้นมจากแม่แล้วก็ได้กินอาหารที่มีโปรตีนนะครับ จะได้โตเร็วนะครับ นะครับ นี่ยังไม่ถึงเดือนนะครับ เริ่มแล้วนะเริ่มซนแล้วนะครับผม แม่เขาก็มาคาบไว้นะครับผมนะ ไม่ค่อยกลัวนะครับนะก็เขาอยู่กับคนตลอดนะครับผม ไอ้ผมก็ จะกลัวหน่อยนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับผม ก็คลอดหลายแม่อยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ อยู่ในกระถางนะครับหนูคอนโดฝั่งนู้นนะครับ หนูคอนโดฝั่งนู้นก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ก็น่าจะคลอดอยู่ครับก่อนได้ยินเสียงนะครับอันนี้แยกขุนนะครับ แยกขุนแต่ละรุ่นนะครับผมนะครับ หนูขาวก็มีนะครับผม นะครับ ที่ฟาร์มก็ทำให้หลายอย่างนะครับ หลายแบบนะครับผม มีทั้ง1 ต่อ 1 1 ต่อ 2นะครับ แล้วก็1 ต่อ 3แล้วก็จับแยกคลอดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับผม นะครับนี่คาบมาคาบมา มันมีกี่ตัว1 2 3ประมาณ4 5 6ตัว7ตัวเนี่ยนะครับ คาบมานะครับ อยู่ก็เป็นกลุ่มนะครับนะผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับที่สั่งจองพ่อแม่พันธุ์นะครับ ช่วงนี้ก็เร่งผลิตนะครับทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูเนื้อ คอยบริการให้ พี่น้องที่ ติดต่อมานะครับผมนะครับ ก็ ขอบคุณที่ อุดหนุนสายเชียงรายพัฒนานะครับผมนะครับสายป่าสายดอยนะครับนะผมที่เอาไปไขว้สายนะครับผมนะครับ ที่ฟาร์มก็มีไว้ดูหลายรูปแบบหลายอย่างนะครับนะ ก็มาดูได้เลยนะครับนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะครับฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับใครมาเยี่ยมเยียนก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ